กองทัพอากาศไทยถือเป็นหนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และวันนี้เราจะพามาดูกันอย่างละเอียดถึงสมรรถนะของเครื่องบินขับไล่ประจำการ รวมถึงราคาและค่าใช้จ่ายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการดูแลฝูงบินล้ำค่านี้ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ประเทศไทยได้ค่อยๆ ยกระดับขีดความสามารถทางอากาศจากเครื่องบินรุ่นเก่าแบบอเมริกัน ไปสู่เครื่องบินขับไล่หลายภารกิจที่ทันสมัยขึ้น แต่คำถามสำคัญคือเครื่องบินเหล่านี้ทำงานได้ดีแค่ไหนในสนามรบจริง และราคาที่ต้องจ่ายคุ้มค่าหรือไม่ เริ่มต้นกันที่เครื่องบินที่โดดเด่นที่สุดในฝูงบินไทย นั่นคือ F-16 Fighting Falcon ประเทศไทยเริ่มจัดหามาตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1980 และก็ยังคงปฏิบัติภารกิจจนถึงปัจจุบัน จุดเด่นของ F-16 คือความทนทานความคล่องตัวและราคาที่ไม่แพงจนเกินไปเมื่อเทียบกับรุ่นใหม่ๆ ราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ 30-40 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับรุ่นและการติดตั้งแต่ค่าใช้จ่ายจริงๆ จะอยู่ที่การซ่อมบำรุงการอัปเกรดและค่าใช้จ่ายในการบินสำหรับสมรรถนะ F-16 ยังคงถือเป็นเครื่องบินรบยุคที่ 4 ที่มีประสิทธิภาพสูงมันสามารถบินได้ถึงความเร็วแมค 2 ติดอาวุธได้หลายชนิดและมีพิสัยปฏิบัติการเพียงพอที่จะปกป้องน่านฟ้าไทยได้อย่างมั่นใจ อย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินยุคที่ 5 แล้วมันยังขาดคุณสมบัติด้านการพรางตัว ระบบเรดาร์ที่ล้ำยุคและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งหมายความว่าแม้ F-16 จะยังแข็งแกร่งในการป้องกันระดับภูมิภาค แต่หากต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่ทันสมัยกว่าก็อาจจะเริ่มเสียเปรียบ อีกหนึ่งการลงทุนที่สำคัญคือ Saab JAS 39 Gripen จากสวีเดนซึ่งเป็นการเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะ Gripen ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่หลายภารกิจที่คุ้มค่าที่สุดในโลก ราคาประมาณ 60 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องไม่ใช่ราคาถูกแต่หากเทียบสิ่งที่ได้กลับมานับว่าคุ้มค่า Gripen มีน้ำหนักเบากว่า F-16 คล่องตัวสูงและออกแบบมาให้ดูแลรักษาง่ายจุดขายหลักของมันคือความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบ NATO และการใช้อาวุธสมัยใหม่มันมาพร้อมเรดาร์ที่ก้าวหน้าคอกพิทดิจิทัลและรองรับอาวุธนำวิถีที่หลากหลายสำหรับประเทศไทยการมี Gripen หมายถึงความยืดหยุ่นทางด้านยุทธวิธีและพันธมิตร ในแง่สมรรถนะ Gripen อาจจะไม่เร็วกว่า F-16 ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณแมค 2 แต่ในทางปฏิบัติจะต่ำกว่านั้นเล็กน้อย จุดแข็งคือการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์และการรบเครือข่ายทำให้เหมาะสมกับประเทศที่งบประมาณด้านกลาโหมไม่ได้ใหญ่โตแต่ยังต้องการเทคโนโลยีล้ำยุค หลายฝ่ายมองว่า Gripen คือ คุ้มค่าที่สุด และไทยเองก็ใช้ประโยชน์จากจุดเด่นนี้เต็มที่ อีกหนึ่งรุ่นที่ไม่อาจมองข้ามคือ Northrop F-5 Tiger II ที่ประจำการในไทยมาหลายสิบปีแม้จะเป็นรุ่นเก่าแต่ไทยก็ได้มีการอัปเกรดบางลำเป็นรุ่นที่เรียกว่า F-5 Super Tigris โดยติดตั้งระบบอาวุธและเรดาร์ใหม่ แม้จะไม่สามารถสู้เครื่องบินสมัยใหม่ได้ แต่ค่าใช้จ่ายในการใช้งานต่ำกว่าการซื้อเครื่องใหม่มาก F-5 จึงยังคงถูกใช้สำหรับการฝึกและภารกิจรอง เมื่อพูดถึงเครื่องบินรบจะไม่พูดถึงยุคที่ 5 ก็คงไม่ได้อย่างเช่น F-35 Lightning II ของสหรัฐอเมริกาและเฉิงดู J-20 ของจีนซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องบินล่องหนที่ล้ำสมัยสำหรับไทยเองก็เคยมีข่าวให้ความสนใจ F-35 แต่ปัญหาคือราคาสูงถึง 90-100 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแถมยังมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและระบบสนับสนุนที่สูงมาก สมรรถนะของ F-35 นั้นไม่ต้องสงสัยมันเหนือชั้นทั้งด้านการพรางตัว ระบบเซ็นเซอร์และความสามารถรบสมัยใหม่แต่สำหรับไทยแล้วการลงทุนใน F-35 อาจกลายเป็นภาระทางการเงินมากเกินไป อีกหนึ่งทางเลือกที่ถูกพูดถึงคือ JF-17 Thunder ซึ่งจีนและปากีสถานร่วมกันพัฒนา ราคาเพียง 25-30 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแม้จะไม่สามารถเทียบกับ Gripen หรือ F-16 ได้ในเชิงสมรรถนะแต่ก็นับว่าเป็นทางเลือกที่ถูกสำหรับประเทศที่งบจำกัด อย่างไรก็ตามสำหรับไทยซึ่งลงทุนไปมากกับระบบแบบตะวันตกแล้ว การหันไปใช้ JF-17 จะสร้างความยุ่งยากในด้านการบำรุงรักษาและการฝึก ถ้าพูดถึงค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการ นี่คือจุดที่สร้างภาระหนักเครื่องบินหนึ่งลำบินแต่ละครั้งค่าใช้จ่ายสูงมาก ตัวอย่างเช่น F-16 มีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินประมาณ 22,000 ดอลลาร์ Gripen ถูกกว่ามากอยู่ราวๆ 7,000 ถึง 10,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ส่วน F-35 สูงถึง 35,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ไทยต้องพิจารณาไม่ใช่แค่ราคาซื้อ แต่รวมถึงต้นทุนระยะยาวด้วย สำหรับการปฏิบัติการจริง แม้ไทยจะไม่ได้มีการรบทางอากาศขนาดใหญ่ แต่ก็มีการเข้าร่วมฝึกซ้อมกับประเทศพันธมิตรอยู่บ่อยๆ เช่นสหรัฐอเมริกาและสิงคโปร์ในการฝึกเหล่านี้ Gripen แสดงศักยภาพได้ดีโดยเฉพาะด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ในขณะที่ F-16 ก็ยังคงแข็งแกร่งแต่เริ่มเห็นข้อจำกัดตามอายุการใช้งาน อีกปัจจัยสำคัญที่ไม่อาจมองข้ามคือ การเมืองและยุทธศาสตร์การซื้อเครื่องบินไม่ใช่แค่เรื่องอาวุธ แต่ยังเป็นการสร้างพันธมิตรตัวอย่างเช่นการซื้อ Gripen จากสวีเดนทำให้ไทยมีความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงกับยุโรป ในขณะที่ F-16 และ F-35 ก็เชื่อมโยงไทยกับสหรัฐอเมริกา หากไทยหันไปซื้อเครื่องบินจากจีนก็อาจเป็นสัญญาณว่ากำลังขยับไปใกล้ปักกิ่งมากขึ้น ดังนั้นทุกการตัดสินใจมีนัยทางการเมืองด้วย อีกเรื่องคือการถ่ายทอดเทคโนโลยี ประเทศสวีเดนมักเสนอข้อตกลงที่ยืดหยุ่น เช่นการฝึกในประเทศ การถ่ายทอดเทคโนโลยีและการสร้างงานในอุตสาหกรรมการบินของไทย ซึ่งนี่เป็นข้อได้เปรียบเมื่อเทียบกับสหรัฐอเมริกา หรือจีนที่มักมีข้อจำกัดเข้มงวดกว่า มองไปในอนาคตกองทัพอากาศไทยน่าจะยังคงใช้ฝูงผสมผสาน F-16 และ F-5 สำหรับภารกิจรองในขณะที่ Gripen จะเป็นกำลังหลักหากงบประมาณและการเมืองเอื้อก็อาจมี F-35 จำนวนหนึ่งเข้ามาเสริมแต่ยังไม่แน่นอนสิ่งที่ชัดเจนคือไทยยังคงเดินหน้าพัฒนากำลังทางอากาศโดยไม่ทำให้เศรษฐกิจรับภาระหนักเกินไป สรุปแล้วปัจจุบันกองทัพอากาศไทยพึ่งพาเครื่องบินหลัก 3 รุ่นคือ F-16 Gripen และ F-5 แต่ละรุ่นมีข้อดีข้อด้อยต่างกันไป F-16 แข็งแกร่งและผ่านศึกมามาก แต่เริ่มล้าสมัย Gripen ทันสมัยคล่องตัวและคุ้มค่าส่วน F-5 แม้เก่าแต่ยังใช้สำหรับการฝึกและงานรองได้ดี ในแง่ราคา Gripen ดูจะคุ้มค่าที่สุดส่วน F-35 ยังเป็นเพียงความฝันเพราะค่าใช้จ่ายสูงเกินไป ความท้าทายของไทยในอนาคตคือการสร้างสมดุลระหว่างสเพรสติจอความคุ้มค่าและยุทธศาสตร์เพราะการลงทุนในเครื่องบินรบไม่ใช่แค่เรื่องความแข็งแกร่ง แต่ยังสะท้อนถึงภาพลักษณ์อำนาจต่อรองและความมั่นคงของประเทศในภูมิภาคที่การแข่งขันด้านกองทัพเพิ่มสูงขึ้น การเลือกของไทยในวันนี้จะกำหนดทิศทางความมั่นคงในอนาคตอย่างแน่นอน